สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนท่อนขึ้นเป็น riff กีตาร์เพลงใส่ร้ายป้ายสีของวง CLASH นะครับเพลงนี้เนี่ยถ้าตามต้นฉบับนะครับจะเป็นการ drop C sharp นะครับคือเราจะตั้งทุกสายต่ำกว่ามาตรฐานครึ่งเสียงครับแล้วก็ตั้งสาย6เนี่ยต่ำไปอีก1เสียงนะครับจะเป็น C sharp แต่ว่าคลิปนี้ผมจะแค่ drop D นะครับคือผมจะเล่นสูงกว่าต้นฉบับครึ่งเสียงนะครับยังไม่ได้ drop C sharp นะครับผมก็จะจูนสายปกติแล้วก็ตั้งสาย6เป็นโน้ต D นะครับต่ำไป1เสียงเต็มโอเคครับเดี๋ยวไปดูวิธีการเล่นครับ ก็จะเป็น riff แบบนี้นะครับหลักๆก็คือเราจะเล่นสายเปิดนะครับ เล่นเป็นคู่สายครับเป็นคู่5ส่วนรูปคอร์ดที่เปลี่ยนนะครับตรงนี้จะเป็นจับเป็นทาบนะครับ2เส้นหมดเลยนะครับหรือใครจะทาบเป็น3เป็นคู่8ด้วยก็ได้นะครับ เริ่มที่การเปิดสายเปล่าก่อน แล้วก็ทาบที่ช่อง6กับช่อง5นะครับทาบข้างบนนะครับสาย6สาย5นะครับไม่ใช่ทาบหมดเลยนะครับ ส่วนข้างล่างแล้วก็ บล็อกสายไว้นะครับนิ้วเราจะโดนสายลอยๆนะครับแล้วก็ลงน้ำหนักแค่ช่วงบนนะครับของสาย นะครับก็เป็น6 5แล้วก็เปิด ดีด2ทีนะครับ แล้วก็ดีดอีกทีหนึ่งนะครับตอนแรกเว้นวรรคก่อน วรรคแล้วก็ดีดสายเปล่า ช่อง5เปิดสายเปล่า โอเค ส่วนอีกรอบหนึ่งจะเป็น เปลี่ยนแค่โน้ตตัวหลังครับเป็นทาบที่สาย6สาย5ช่องที่3นะครับ นะครับ2รอบครับวนกัน นะครับแล้วก็วนแบบนี้อีกรอบครับ ต่อไปมันจะมีท่อนแบบที่เราดีดรัว4ครั้งนะครับตอนที่เราทาบสาย6ช่อง3นะครับ แล้วก็หยุดนะครับรอบต่อไป นะครับแล้วก็หยุดนะครับแล้วก็เริ่มใหม่แบบนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทวนอีกทีช้าๆนะครับ อีกรอบหนึ่ง วนครับ โอเคยังไงก็ลองฝึกซ้อมดูนะครับสำหรับ riff กีตาร์ใส่ร้ายป้ายสีวง Clash ครับสวัสดีครับ